สวัสดีครับผม Bang Joo ดูแป๊บเดียวครับวันนี้นะครับจะมาเซอร์ไพรส์เมียสุดที่รักนะครับที่ดูแลการชกไฟต์นี้อย่างเต็มที่เลยแล้วขอขอเซอร์ไพรส์เมียก่อนของที่อยากได้มานานแล้วไปเดี๋ยวไปดูกัน พี่ตัวไหนนะที่แฟนผมดูเมื่อกี้
ไม่แน่ใจเมื่อกี้เขาชมแค่ว่าสวยเขาชอบ
มี เอาสีดำโอเค จัดไปครับเมื่อกี้ผมคือผมมาซื้อไม้เซลฟี่ของผมนะเอาไว้ถ่ายงานของผมแต่ว่าคือเป็นของที่แกอยากได้เดิมทีเนี่ยแกอยากได้อันนี้ แต่ว่าตอนเนี้ยแกมาดูแล้วแกรู้สึกชอบสเปคตัวนี้แล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากได้มากๆโอเคอันนี้เป็นของขวัญที่จะมอบให้เมียสุดที่รักของผมเพราะว่าดูแลการชกเป็นอย่างดีไฟนี้ทั้งทำอาหารทั้งให้กำลังใจอยู่ด้วยกันตลอดคือดูแลใกล้ชิดมากแล้วไม่เคยบ่นสักคำเลยเมียผมเก่งมากๆต้องเซอร์ไพรส์หน่อยโอเครู้เรื่องตอนเมื่อกี้คือผมมาซื้อของไงแล้วก็หลอกว่ามาเข้าห้องน้ำบอกว่าปวดฉี่โอเคเดี๋ยวรอพี่เขา set up ของสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเซอร์ไพรส์กันเลยว่ะจะไปดูกันว่า reaction จะเป็นยังไง <laughs> ขนลุกกว่ากู <laughs> ขอบคุณมากครับพี่คนสวยโอเคเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์เมียคนสวยเราต่อไป
เอ้ย
<laughs> ซื้อให้ขอ
ของขวัญนี่
ที่ดูแล ผมอยากได้มานาน
ทำไมไม่บอกว่าอยากได้ตัวที่แพงกว่านี้นะจะได้แอบไปซื้อให้ พี่ขอบคุณเนาะ
ไม่บ่นแล้วไม่บ่นแล้ว
หายไปซื้อ คือเออไม่บ่นแล้ว
อุตส่าห์ไปวิ่งเข้าไปซื้อบอกปวดท้อง
ปวดท้องนานมาก
กูย่อตั้งนานมีแกปวดขาด้วยกูย่อเป็นตะคริวเลย
กลัวแล้ว กลัวแล้วมันต้องเป็นอย่างที่กูคิด
ขอหอมแก้มทีนึง
ขอบคุณครับมาของคุณ
เอ